จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะชวนมาทำข้าวคลุกกะปิกุ้งหวานค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปทำกุ้งหวานกันก่อนเลยค่ะ มาค่ะ เรามาทำกุ้งหวานกันค่ะ กุ้งหวานนะ วันนี้อุ๋ยจะใช้กุ้งไซส์ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวโลนะ ให้เพื่อนค่ะ นำหัวออกเลยค่ะ แล้วนำมาล้างเลยค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ และเกลือค่ะ แล้วเราก็เคล้าค่ะ จนกว่าเกลือจะละลาย เกลือที่อุ๋ยใส่ลงไปนะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ น้ำส้มค่ะ สองช้อนค่ะ เมื่อเกลือละลายแล้วนะ ให้ใส่น้ำล้างเลยค่ะ เราจะล้างจนกว่าน้ำจะใสค่ะ ซึ่งอุ๋ยจะล้างประมาณ สามถึงสี่ รอบนะ นี่ค่ะ อุ๋ยก็จะล้างก็จนน้ำใสเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม แล้วค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้สะเด็ดน้ำค่ะ หลังจากเราพักจนสะเด็ดน้ำแล้วเนาะ ตั้งน้ำค่ะ ให้เดือดนะ แล้วใส่กุ้งลงไป ลวกเลยค่ะ เราจะลวกกุ้งให้สุกค่ะ เมื่อกุ้งสุกแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ สังเกตดูนะ อุ๋ยไม่ได้ให้สุกซะจนแบบเขาหดตัว ให้เขาสุกกำลังดีค่ะ แล้วสุกไม่แข็งนะ ซึ่งอุ๋ยใช้เวลาในการลวกค่ะ สามนาทีค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็นำมาใส่ใน ภาชนะที่สะเด็ดน้ำเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วเปิดไฟนะปานกลางค่ะ แล้วใส่กุ้งไปเลยค่ะ เราต้องพักให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะ น้ำตาลทรายค่ะ สองร้อยกรัมค่ะ เกลือค่ะ หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ หนึ่งช้อนชานะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะใช้น้ำปลาอย่างดีนะ จะได้หอมค่ะ สองช้อนค่ะ แล้วเราก็เคล้าเลยค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำนะ เดี๋ยวน้ำกุ้งเขาจะออกค่ะ ถ้าสังเกตดูค่ะ ทั้งน้ำกุ้งน้ำตาลค่ะ ละลายนะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เราเปิดไฟกลางค่ะ เป็นไฟกลางที่มาทางอ่อนนะ แต่ไม่ใช่อ่อนนะ รอให้น้ำตาลค่ะ รัดกุ้งค่ะ จะได้เป็นกุ้งหวานนะ เราก็ใช้วิธีค่ะ หมั่นคนเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าคนตลอดนะ นี่ค่ะ กุ้งหวานหุยก็เสร็จแล้วค่ะ ทานคู่กับข้าวคลุกกะปิค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากเราทำกุ้งหวานเสร็จแล้วนี่ค่ะ เรามาตอกไข่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไข่นะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เรากลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะเลยนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใช้วิธีการร่อนเนาะ เพื่อที่จะให้ความร้อนนะ ทั่วกระทะค่ะ หลังจากที่เราร่อนแล้วนะ ถ้าเกิดเราร่อนจนทั่วกระทะแล้วยังมีน้ำมันเหลือนะ ให้ตักน้ำมันออกเลยค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นนะ ไข่ค่ะ มันจะไปกองอยู่ตรงกลาง มันจะทำให้ไข่ตรงกลางหนาค่ะ นี่ค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะ ให้เราเทลงไปเลยค่ะ อุ๋ยจะใช้วิธีการเทขอบๆก่อนนะ แล้วค่อยๆร่อนให้ลงข้างล่างค่ะ เพื่อไม่ให้ไข่ไปกองอยู่ตรงกลางนะ และหนาแค่ตรงกลางค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใช้วิธีเนาะ แง้มดูค่ะ ได้หรือยัง ใช้ตะหลิวนะ แงะดูค่ะ ถ้าแห้งใช้ได้แล้วนะ เราก็กลับข้างเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดกุนเชียงกันค่ะ ให้เราหมั่นคนนะ เพื่อที่จะให้กุนเชียงของเราค่ะ เหลืองสวยทั่วกันนะ สำหรับกุนเชียงที่อุ๋ยทอดตัวนี้ค่ะ อุ๋ยจะนำกุนเชียงค่ะ ไปแช่น้ำก่อนนะ มันจะทำให้กุนเชียงของเรานุ่มค่ะ แล้วเราค่อยทอดน้ำมันค่ะ สำหรับใครจะทอดแบบน้ำก็ได้นะ ตามสะดวกเลยค่ะ ในความรู้สึกอุ๋ยว่าเวลาเราทอดน้ำมันน่ะ มันจะให้ความหอมของกุนเชียงมากกว่านะ แต่เราแค่มีเทคนิคค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราทอดเลยแล้วเราไม่เอากุนเชียงแช่น้ำอ่ะ มันทำให้กุนเชียงเราแข็งค่ะ แต่ถ้าเกิดเราแช่น้ำจนกุนเชียงของเราเริ่มที่จะนิ่มค่ะ แล้วเราหั่นนะ ให้เราแช่ก่อนที่เราจะหั่นนะ หลังจากที่เขาเริ่มแบบนิ่มๆแล้วอ่ะ เราค่อยนำมาหั่นค่ะ แล้วเราก็นำมาทอดค่ะ รับรองค่ะว่านิ่มเหมือนกันนะ นี่ค่ะ เมื่อได้เหลืองตามที่ต้องการแล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ เรามาทอดพริกเลยค่ะ ทอดพริกด้วยไฟอ่อนนะ อย่าไฟแรงค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเขาจะดำนะ จะกลายเป็นขมนะ นี่ค่ะ เมื่อพริกเริ่มเปลี่ยนสีนะ แสดงว่าใกล้ใช้ได้แล้วค่ะ ให้เราปิดแก๊สเลยนะ แล้วเราก็คนต่อค่ะ เพราะความร้อนยังอยู่นะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมเครื่องเรียบร้อยค่ะ ถั่วนะนำไปหั่นเลยค่ะ มะม่วง แล้วก็แตงกวาค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกุนเชียงเนาะ ไข่หั่นเส้นค่ะ นี่ค่ะ สำหรับเครื่องข้าวคลุกกะปิกุ้งหวานของอุ๋ยค่ะ นี่ค่ะ เตรียมกระมังเลยค่ะ และข้าวค่ะหนึ่งถ้วย ข้าวที่อุ๋ยใช้นะ เวลาเราหุงอ่ะ ถ้าเราอยากให้ข้าวคลุกกะปิของเราอ่ะ สวยแล้วไม่แฉะนะ เวลาหุงข้าวค่ะ ให้เราหุงข้าวลดปริมาณน้ำลงกว่าเดิมนะ ปกติเราเคยหุงน้ำใส่น้ำเท่าไหร่ให้ลดลงหน่อยนึงค่ะ มันจะทำให้ข้าวของเราไม่สวยนะ นี่เลยค่ะกะปิค่ะ ซอสกะปิของอุ๋ยค่ะ ซึ่งอุ๋ยก็ทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ซอสกะปิตัวนี้ อุ๋ยก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานค่ะ อุ๋ยบอกเลยนะว่าทำซอสกะปิเอาไว้มันทำได้หลากหลายเมนูมากเลยค่ะ แล้วค่อนข้างที่จะสะดวกนะ อยากจะทานเมื่อไรเราก็หยิบมาทำได้เลยค่ะ สำหรับซอสกะปินะ ถ้าเกิดใครใช้เป็นข้าวเย็นค่ะ คือเหมือนกับว่าเราหุงมานานแล้ว ตอนเย็นเราอยากจะทำ อุ๋ยแนะนำค่ะ ให้ลงไปผัด เพื่อให้ข้าวร้อนนะ ข้าวของเราจะได้อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวคลุกกะปิกุ้งหวานค่ะ ลืมหอมแดงได้ยังไง นี่ค่ะ หอมแดงซอยเลยค่ะ สำหรับใครที่ทำขายอยู่แล้วนะ เราก็ทำกุ้งหวานค่ะ เราก็จะได้เมนูเพิ่มอีกหนึ่งเมนูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ